คุณเป็นไหมล่ะเหมือนมีความรู้สึกว่าทำมากแต่ทำไมถึงได้ผลลัพธ์น้อย คุณเชื่อไหมคะว่า 90% ของคนบนโลกใบนี้ทำงานไม่ตรงกับสายที่เรียนมานะคะ คุณไม่มีทางมีความสุขหรอก ถ้าคุณยังอยู่ผิดที่ผิดทาง คุณไม่มีทางเติมเต็มกับหัวใจของคุณหรอก ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณรัก หรือว่าทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่สร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเอง แล้วก็ไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับตัวคนอื่น จากประสบการณ์ของครูหงนะคะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาตัวเองให้เจอผ่านนวัตกรรมการสแกนลายนิ้วมือค่ะ ครูหงมี list ทั้งหมด 5 คำถามนะคะ ที่คุณจะสามารถเอามา test กับตัวคุณง่ายๆ ในการที่วันนี้คุณจะตามหาตัวเองให้เจอคำถามแรกเลยนะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำงานแบบไหน ชอบทำงานกับคนหรือไม่ชอบทำงานกับคน ไม่ชอบทำงานกับคนคืออาจจะทำงานในระบบ สามารถทำงานคนเดียวได้แต่สร้างผลลัพธ์เหมือนกัน และทำได้ดีกว่าการที่อยู่กับคนด้วย แต่บางคนเนี่ยอาจจะชอบทำงานกับคน คือเป็นสายพวกแบบเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเราได้ตังค์หรือว่าแบบชอบพูดคุย ชอบอยู่กับคน ชอบเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน ชอบช่วยเหลือคนอื่น 2นะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบงานที่อยู่ในระบบหรือไม่ได้อยู่ในระบบ บางคนชอบงานในระบบคือประมาณว่าเอาระบบมาให้ฉันเลยจ้ะ เดี๋ยวฉันจะวิ่งตามระบบเองนะ ฉันจะทำสิ่งนั้นได้อย่าง perfect เลยนะคะ หรือบางคนเนี่ยไม่ชอบทำงานในระบบคืออย่าเอาระบบมาให้ฉันนะ คือวันนี้ฉันจะตื่นกี่โมงก็ได้แต่ฉันขอผลลัพธ์แบบนี้เลย อยากทำงานที่ค่อนข้างมีความเป็นอิสระ แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็ข้อที่3นะคะ คุณชอบทำงานแบบใช้สมองด้านซ้าย หรือใช้สมองด้านขวา สมองด้านซ้ายเป็นเรื่องเกี่ยวกับ logic ตรรกะคณิตศาสตร์ หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขที่แบบมีที่มามีสาเหตุ ใส่ input ไปประมาณนี้จะได้ output อะไรมาบ้าง หรือสมองด้านขวาค่ะ บางคนอาจจะชอบเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ เช่นเป็นงาน art หน่อย ชอบเกี่ยวกับดนตรี ศิลปะ กีฬา พวกนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้สมองด้านขวาทั้งหมดนะคะ หรือว่าด้าน spiritual จิตวิญญาณ ด้านความรู้สึกของคน อะไรพวกนี้เป็นการใช้สมองด้านขวาทั้งหมดนะคะ และข้อที่4นะคะสำคัญมากๆค่ะ ก็คือช่องทางในการเรียนรู้ของคุณเนี่ยช่องทางไหนเนี่ยดีที่สุดสำหรับคุณ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เรียนรู้จากการฟัง อย่างยกตัวอย่างครูหงเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราก็ไม่รู้เนาะเราไปงานสัปดาห์หนังสือมาเราแบบโหเหมาหนังสือมาเป็นตะกร้า ครูหงเพิ่งมาค้นพบตัวเองเนี่ยเมื่อไม่กี่แบบปีที่แล้วนะ ที่แบบหลังจากสแกนลายนิ้วมือเนาะแล้วคนพบว่าอ๋อ ทำไมเราถึงอ่านหนังสือไม่จบเพราะว่าเราเป็นคนที่เรียนรู้จากการฟัง ครูหงก็เลยเลือกอาชีพเกี่ยวกับฟังผู้คน ฟังแบบ deep listening ด้วยนะคะ แบบบางทีลูกค้าไม่ได้พูดสิ่งนี้แต่เราได้ยินในสิ่งที่เขาพูด เราจะสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้าง หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่เรียนรู้จากการมองเห็นนะคะ เช่น นักพิสูจน์อักษรนะคะ คนที่เป็นทนายความหรือคนที่เป็นช่างภาพพวกนี้เขาจะรู้ว่ามุมนี้สวยนะ มุมนี้ไม่สวยนะมุมนี้ดีนะ อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคนที่เรียนรู้จากการมองเห็นนะคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะ เป็นคนที่เรียนรู้จากการลงมือทำนะคะ เชื่อไหมคะ บางคนที่มาสแกนลายนิ้วมือกับKruHongเนี่ย บางคนเนี่ยอยากมาดูว่าเขาควรจะลงทุนในด้านไหน แน่นอนค่ะ ถ้าเป็นคนที่เรียนรู้จากการลงมือทำเนี่ยKruHongก็จะบอกว่าไปแนวอสังหาริมทรัพย์ไหม เพราะว่าคุณจะได้ออกไปดูสถานที่จริง ไปดูของจริง ไปจับของจริง คนกลุ่มนี้ก็จะถูกใจเขาในการที่แบบว่าเขาทำงานในการเรียนรู้จากการลงมือทำแต่ถ้าวันนี้เราตามหาตัวเองให้เจอนะ คุณเชื่อไหมคุณตกใจกับตัวเองว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ฉันสามารถทำได้หรอ คุณจะทำน้อยแต่ได้ผลลัพธ์มาก แล้วคุณสามารถเติมเต็มคุณค่านี้ไม่ใช่แค่ตัวคุณเองให้กับผู้อื่นด้วย และอันนี้ค่ะคือความหมายของคำว่าตามหาตัวเองให้เจอ ลองไปใช้ดูนะคะ ด้วยรักจากหัวใจKruHongค่ะ